มารีวิวไฟกันนะครับผู้ชมมาพบกับช่องเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งกล่าวสวัสดีครับทุกท่านด้วยที่มาดูช่องผมกันนะครับอันดับแรกกดไลค์กันนะครับมารีวิวไฟกันเถอะนะครับไฟที่ว่า ผมขับนะเวลากลางคืนหรือว่ามืดมันจะสว่างมากแบบเสียบแบตเตอรี่เสียบอากับสายชาร์จโทรศัพท์มา นี่นะครับ เรามาดูกันว่าตัวไหนถูกตัวล่างมีสองตัวผมซื้อมานะ แล้วเรามาดูกันนี่ ไฟตัวแรกสองร้อยห้าสิบบาทนี่เวลากดนะกดตรงนี้แล้วก็รู รูเสียบแบตอยู่ตรงนี้นี่เนี่ยมันก็จะเป็นรูที่เสียบแบตได้เลย เวลากดนะครับกด step หนึ่ง อ่า step สอง กระพริบ step สาม step สี่ step ห้า step หก มันจะเป็นแบบนี้ อ่า เห็นไหม step เจ็ดนี่ แล้วก็หาย มาตัวนี้นี่สองร้อยไว้ไม่ใช่อ่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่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  รูเสียบรูเสียบนะครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกล้องไม่ค่อยชัดเลย เนี่ยนะครับรูเสียบที่ผู้ชมเห็น และผู้ชมก็อย่าไปเปิดอันนี้นะครับไอ้ตรงนี้มันไม่เกี่ยวแต่มันเปิดได้นะครับ นะมากดเรากดใช้เล็บนะครับ step หนึ่ง step สอง step สาม step สี่ step ห้า step หก step เจ็ด เอ้ย step เจ็ดไม่มีนี่ นี่นะครับเป็นไฟ บอกเลยนะครับถ้ารวมราคาทั้งหมดประมาณห้าร้อยกว่าแต่ก็ลดให้ห้าร้อยปกตินี่นะครับร้าน ไฟที่ก็ติดร้านอะไรเหมือนก็ติดคำว่าเปิดอะไรเนี่ยก็ขายกันมาเยอะมากเลยนะครับนะถ้าผมมีเงินต่อผมก็จะมาซื้อ เอาไฟนี้เหมือนกันแต่อันนี้เราก็ เคยรีวิวหรือเปล่ายังอันนี้ผมกดโหลดออกมานะเป็นแก้วนะเออ นะ นี่เวลาเปิดก็กระพริบแบบนี้ไฟนี้ไม่ได้ซื้อมานะครับไม่รู้มีหรือเปล่าเนี่ยใช้หัวชาร์จแล้วก็เสียบแล้วก็เสียบเข้าไปเลยอันนี้ไม่ได้ซื้อมานะเอามาจากค่ายทหารแล้วก็ เออก็ไม่มีอะไรมากรถผมมันช้าตรงไหนนะครับผู้ชมซื้อมาหลายวันไม่เคยได้เติมลมเลย เนี่ยแหละสาเหตุไม่ได้เติมลมเลยพอจับล้อจับไม่ทันได้ข่มโอ้โห อ่อนเลย เนี่ยแหละ ว่าแล้วผมก็ขับทุบเด็กด้วยช้ากว่าเดิมอีกสาเหตุเนี่ยเออต้องไปเติมลมนะครับน่าจะซิ่งได้นะ โอเคลาก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ช่องเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งกันด้วยนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอเค ถ้าเราอยากไปดูแบบกลางคืนหรือมืดๆไปดูกันเลย let's go.